โบนัสนี้ขอแบบแตกกระจายนี่ครับผมมาดู10มานะครับผมยังไง เปลี่ยนเป็นไรนี่ครับผมตัว J นะครับผมเปลี่ยนเป็น Q คูณ8ครับผม1ทีโบ๊ะโอ้โหตัวจ่ายมันน้อยเหลือเกิน <laughs> เลยได้น้อยเนี่ยฮะแล้วเบ็ดเราน้อยด้วยดิ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะครับผมมาดูเอาวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมนะฮะ Lucky Clover Lady นั่นเองนะครับผมก็ มาดูนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ ไปลุยกันเลยแล้วกันนะครับผมทุน60 บาทนะ Let's go คนดูนะครับผมก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ใหม่ก็ฝากกระทืบไลค์ให้ผมด้วยนะฮะ เอายังไงนะครับผม สตรีไบโคเวอร์นะครับผมยังไง scatter นะครับผมมาเลยหรือเปล่านะครับโอ้โห ขาดตัวเดียวเท่านั้นนะฮะเกือบได้ลุ้นฟรีเกมแล้วนะครับผม ยังชิลอยู่นะฮะตอนนี้เหลือ48 บาทโว้ย scatter มาอีกแล้วคนดูยังไงเข้าไม่เข้ารอบนี้โว้ย มาเฉยเลยคนดูสวยดีอย่างนี้นะฮะมาอย่างไวนะครับผมเดี๋ยวไปลุ้นฟรีเกมกันเลยละกันนะครับผมมาดู มาแต่ก่อนลุ้น โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันนะฮะ15ฟรีนะครับผม เอาละนะครับผมยังไงท่านผู้ชม15ฟรีนี้จะเค็มหรือเปล่าแค่นั้นแหละ เอาละเคด้วยนะครับผมมาดู เปลี่ยนเป็น A นะครับผมเปลี่ยนเป็นแก้วน้ำคูณ2ไป1ทีครับผมโอ้โห37คูณ2 big win นะครับผม75 บาทนะหวานเจี๊ยบคนดู เอาละกำไรเริ่มมา โบนัสนี้ขอแบบแตกกระจายนี่ครับผมมาดู10มานะครับผมยังไง เปลี่ยนเป็นไรนี่ครับผมตัว J นะครับผมเปลี่ยนเป็น Q คูณ8ครับผม1ทีโบ๊ะโอ้โหตัวจ่ายมันน้อยเหลือเกิน <laughs> เลยได้น้อยเนี่ยฮะแล้วเบ็ดเราน้อยด้วยดิ เอาละนะครับผมยังไงคนดูเคด้วยไม่ได้โอ้โห เหลือ6ฟรีนะครับผมสำหรับฟรีเกมนะครับผม เคด้วยมานะครับเปลี่ยนเป็นไรคนดู รอชมเลยนะครับผมมาเป็น A แล้วครับผม เอาคูณ10ดอกนี้อุ้ย10คูณ120อะคนดูไอ้ช่า 1,200 บาทนะครับผมโอ้โห พอเลยดีไหมครับผม <laughs> ทุน60 บาทแตกเป็นพันแล้วตอนนี้คนดู แล้วมันสวยจ้าดนะครับผมดู กูสแกนอีก2ตัว เกือบได้แบบว่าฟรีในฟรีแล้วนะ ยังไง สุดท้ายและท้ายสุดนะครับผมดูไม่แจกนะครับผมก็ ฟรีเกมนี้นะฮะ15 ฟรีได้มาประมาณ 1,279 บาทจุด80 สตางค์นะครับผม <laughs> เฟียวจ้าดนะครับผม มาเพิ่ม bet 30เลยละกันนะฮะกำไรเรามาแล้วนะครับผม ลองวัดดวงดู bet 30ไม่รู้ว่าแตกโหดหรือเปล่า bet นี้ แต่ก็เสี่ยงอยู่เหมือนกันนะฮะ เอาละครับผมคนดู scatter อย่าบอกนะ bet 30เข้านี่มีแบบว่าเฮเลยนะ โบ๊ะบ้าจัดเลยนะคนดูถ้าเข้าเนี่ย อุ้ย มาจริงคนดูเฮ้ย เอาอีกแล้วเหรอ ฟรีเกม2รอบคุ้มๆไปเลยไป อุ้ยแต่ว่าฟรีจัดเลย อุ้ยฟรีเกมเงียบจ้าด bet 30อย่าบอกนะว่าไม่จ่ายนะเพื่อน <laughs> โอ้โห อุ้ยคูณ3ช่องเลยคนดูโคตรสวยดอกนี้แตกเป็นหมื่นหรือเปล่านะครับผมคนดู 9,900 อุ้ยแล้วผมเสียงดังไม่ได้ด้วยดิฮัลโหล โอ้โห เวลานี้โคตรแบบว่าตึงจัดเลยนะ แล้วมันสุดจริง เกมนี้มายังไงก่อนนะ bet 30ดอกเดียว บึ้มบึ้มเลยนะครับผม เป็นไงทุน60 บาทผมทำกำไรได้เป็นหมื่นฮัลโหลดู มายังไงนะครับผมดูทุกท่านนะฮะ เหลือ1ฟรีนะครับผม1ฟรีสุดท้ายนี้ ปิดท้ายกันไปนะฮะดอกเดียวรู้เรื่องกระเบื้องแตกกันเลยทีเดียวนะฮะ โอ้โห 9,900 เลยนะครับผมสำหรับโบนัสเกมรอบนี้นะฮะคนดูก็ถือว่าคุ้มนะฮะก็โอเคเลยละกันนะครับผมสำหรับ เกม สตรีไบโคเวอร์เลดี้นะครับผมก็ถือว่า กำไรแบบเน้นๆนะฮะจากทุนน้อยๆนะครับผมก็พอใจแล้วนะฮะใครที่ชื่นชอบคลิปผมก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะฮะแล้วก็ใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันเดี๋ยวไปลองดูให้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้เลยนะครับผมมาดูสวัสดีครับ